สวัสดีท่านผู้ชมนะครับคลิปนี้ผมเอาแผดเปชรมือถือของทางฝั่ง Android มาฝากเพื่อนๆกันนะครับถ้าเพื่อนๆถูกใจแผดต,ตัวนี้ลิงก์ดาวนโหลดจะอยู่ข้างใต้คลิปวิดีโอนะครับและก็ผมก็จะแปะลิงก์วิดีโอการสอนวิธีลงแผดไว้ให้ด้วยนะครับมันจะสวยขนาดไหนเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับสําหรับเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่กดติดตามช่องก็ขอฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกําลังใจในการทําคลิปนะครับ ก็ช่องเราก็จะมีช่องทางการรับชม2ช่องทางนะครับก็คือทางช n e l YouTube Bellover นะครับและก็ทางเพจ Facebook Bellover เช่นกันนะครับครับสำหรับแผลตัวนี้จะมีการใส่รหัสล็อกการแตกไฟล์ไว้ด้วยนะครับซึ่งเราจะไม่สามารถแตกไฟล์ในแบบปกติได้นะครับซึ่งผมจะแปะลิงก์วิดีโอสอนวิธีการแตกไฟล์ที่มีการล็อกรหัสไว้ใต้คลิปวิดีโอให้ด้วยนะครับเพื่อนๆก็ไปกดลิงก์แล้วทำการแตกไฟล์ให้เรียบร้อยก่อนแล้วค่อยไปทำการลงแผทตามวิธีปกติกันนะครับ ถ้าเ,เพื่อนๆชอบแล้วเห็นว่ามีประโยชน์ก็ขอฝากกดไลค์กดติดตามและก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปจากทางช่องของเรานะครับช่องของเราตอนนี้มีช่องทางการรับชมอยู่2ช่องทางนะครับก็คือทางช anel YouTube เป็น Lover แล้วก็ทางเพจ Facebook เป็น Lover เช่นเดียวกันนะครับสุดท้ายนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับแล้วกลับมาเจอกันในคลิปถัดไปนะครับขอบคุณครับ